ครับ นี่ก็พามาเบิ่งนะครับ วิธีเลี้ยงแพะของผมนะครับนี่ เขาว่าแพะมันเลี้ยงยากนะครับ มันอ่อนแอนะครับ แต่สำหรับผมแล้วนะครับ เลี้ยงง่ายครับแต่ซื้อมาครับเพิ่งตายไปแค่ตัวเดียวเองนะครับ นี่ครับเขาอยากกินหยังเขาก็กินนะครับถ้าแม่นเขาอิ่มแล้วเขาก็ไปนอนนะครับนี่ มีแต่ตัวแม่นะครับนี่มีตัวผู้ตัวเดียวครับนี่บัก ดำๆนะครับ มันนี่ตอนแรกว่าจะมาฉีดไอ้ ยานะครับ แต่กินเบียร์แล้วคือสิบ่ได้ฉีดดอก นี่ต้องฉีดบำรุงนะครับ ยาบำรุงกับ ยา ถ่ายพยาธินะครับ ว่าจะมาฉีดมันซื้อยามาแล้วนะครับ บ่มียาหรอกครับ ถ้าเกษตรก็ บ่ค่อยเอาให้กินปานใดนะครับมันขี้มันเหม็น นี่ ตอนเช้าเขาก็บ่ค่อยออกนะครับ บ่ออกจาก ไอ้ ที่พักของเขานะครับเขาจะออกตอนบ่ายๆนะครับนี่ เขากินแล้วเขาไปนอนนะครับนี่ เลี้ยงปล่อยแบบนี้นะครับมันดีแบบอย่างหนึ่งนะครับ คือ เขาจะหูนะครับว่า เขาถ้าแม่นเขาท้องอืดนะครับเขาจะกินนี่หยังนะครับ เขาจะไปหากินเองนะครับกิน หินนะครับกินหญ้านะครับหญ้าที่มันเป็นยานะครับ ถ้าแม่นเขาเป็นไข้นะครับเขาจะหูโตดีนะครับเขาจะไปกิน พวกฟ้าทะลายโจรกินไหนนี่นะครับในสวนนะครับที่มันมีนะครับ เลี้ยงแบบนี้นะครับ บ่ท้องอืดนะครับ แพะน้อยๆนะครับนี่ เลี้ยงง่ายครับ กินบ่ค่อยหลายนะครับ แต่เขาจะกิน ทุกอย่างนะครับกินจุกจิกนะครับ กินเขาย่างเรียนออกกำลังกายครับแข็งแรงเขาก็ไปนอนนะครับ หัวอาหารก็บ่ให้นะครับนี่ นี่ตัวผู้นะครับนี่ ตัวผู้ตัวหนึ่งนะครับสามารถคุม แม่พันธุ์นะครับในฝูงนะครับได้ประมาณห้าสิบตัวนะครับ ตัวผู้ ไข่หำยังไงเนี่ยแหละครับ แต่เขาอยากกินนะครับ อยากกินยังเขากินนะครับนี่ นี่เป็นแพะพื้นบ้านนะครับนี่จะบ่ค่อยมีปัญหา จุกจิกอิหยังหลายปานใดนะครับ แต่ก็ยามขายก็ บ่แพงนะครับ กินเบิดนะครับ ใบข่าใบขิงนะครับ ถ้าแม่นเฮาขังเลี้ยงขังนะครับ ถ้าแม่นเขาเป็นไข้นะครับ หรือว่าเขาท้องอืดนะครับ มันจะเสียอย่างหนึ่งครับ คือสัญชาตญาณของสัตว์นะครับ มันจะบ่สามารถหาหญ้าที่ซอยย่อยได้นะครับ นี่พอนี้พอกินแล้วรู้สึกว่าท้องจะอืดนะครับ หรือมันยึงนะครับ เขาก็จะไปหากินพวกยาของเขานะครับ กินยาที่เป็นหญ้านะครับ หรือว่ากินดินนะครับ เขาเลี้ยงง่ายครับนี่ บ่ได้ใหญ่เลยครับ ต้นกล้วยนะครับ เขาก็กินบ่หลายครับนี่ กินแล้วก็ถ่ายในสวนนี่แหละครับ ในสวนนี่ก็มีแต่เป็ดกับแพะนะครับนี่ เบิ่งเบิ่งบักตัวผู้นะครับนี่ อย่างเท่ นี่ครับ ที่เขาถ่ายเขาถ่ายพยาธิแล้วนะครับ นี่ครับฉีดยาบำรุงแล้วขนเขาจะเงาแบบนี้นะครับนี่ ส่วนพวกหมู่นี้นะครับ ยังไม่ถ่ายพยาธินะครับขนจะฟูๆนะครับนี่ ลงไปเล่นน้ำอีกสลับแพะนะ แพะนี่หน้าฝนนะครับ เขาจะบ่ค่อยมักนะครับ เขาจะบ่ลงจากคอกเลยล่ะครับ ก็ย่างเล่นย่างชมวิวของเขานะครับ ออกกำลังกายยามแลงนะครับ เดี๋ยวจะคลิปหน้าว่ากันใหม่นะครับ คลิปนี้มันยาวโพดนะครับ สวัสดีครับ